สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่สต็อกพอร์ตฟุตบอล เอฟ เอ ครับเมื่อวานนี้เวสต์แฮมก็เข้ารอบไปได้นะครับด้วยการบุกมาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ประตูจากดอสันนาทีแปดสิบสามนะครับ ก็ เออไซอีดเบรามานะครับเกือบจะทำประตูให้กับเวสต์แฮมนาทีที่หกแต่ว่าลูกไปชนเสานะครับ แต่ก็ก่อนเวสต์แฮมชนะได้ก็ก่อนหมดครึ่งแรกนี่มีการจุดพลุด้วยนะครับในสนามนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหตุผลเหมือนกันนะก็จริงนะครับ ก็เอ่อสต็อกพอร์ตนะครับก็แพ้หมดหกเกมนะครับในการเจอกับคู่แข่งในลีกสูงสุด นะครับในการ เล่น เอฟ เอ ครับล่าสุดที่ชนะได้คือ Queen's Park Rangers ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ในส่วนของจับฉลากรอบที่สี่และห้านะครับก็ปีเตอร์เคาส์จับฉลากให้เอ่อแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านรับลิเวอร์พูล นะครับ ทีมดิวิชั่นต่ำสุดที่รอดมาได้คือชอลลี่นะครับจะรับวูฟแฮมตันในรอบสี่นะครับก็สภาพเดียวกับมารีนเลยนะครับ แล้วก็เชลแนมนะครับจากลีกทูจะเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งก็เหมือนกับว่าซิตี้ก็เหมือนชนะบายยังไงอย่างนั้นนะครับ เออคลอรี่นะครับทีมจากลีกทูที่เข้ารอบไปได้จะไปเยือนบอร์นมัธในรอบต่อไปท็อตแนมจะเจอกับวีคอมนะครับแล้วก็ทีมนี้เจอกันเองฟูลแลมเจอกับเบิร์นลี่นะครับ ก็ในการจับฉลากนะครับก็ชอลลี่มีโอกาสเจอกับอาร์เซนอลได้นะครับใน รอบที่ห้านะครับอันนี้ประมาณนี้ ส่วนเดวิดมอยส์เองนะครับก็สามารถเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับในรอบที่ห้าถ้า ผ่านดอนคาสเตอร์ไปได้แล้วยูไนเต็ดผ่านลิเวอร์พูลนะครับนี่คือ ที่มีการจับฉลากกันเดี๋ยวค่อยๆไล่กันไปอีกทีนึงมีเซาท์แฮมป์ตันกับชูสวิลลี่ที่ยังไม่ได้เล่นนะครับเนื่องจากปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ ข่าวฟุตบอล อื่นๆนะครับก็เอ่อ ผู้จัดการทีมหญิงอังกฤษฟิลเนวิลนะครับจะเป็นผู้จัดการอินเตอร์ไมอามี่คนใหม่นะครับ โดยที่สัญญากับอังกฤษเนี่ยเอยสัญญากับเอออังกฤษถูกแล้วจะหมดในเดือนกรกฎาคมนี้ นะครับ ที่ควรจะนะแต่ว่าเอ่อฟิลเนวิลก็ตัดสินใจออกจากตำแหน่งไปก่อนแล้วนะครับ ก็ เอ่อ เอฟ เอ ประกาศว่าจะหาผู้จัดการทีม จี บี นะครับสำหรับการแข่งขัน โอลิมปิกครั้งนี้นะครับก็ ว่าไปเนาะพูดถึงนะครับ คือซารีนาวิกแมนเนี่ยจะมาคุม ทีมหญิงของอังกฤษก่อนหน้านี้แล้วมาจากเนเธอร์แลนด์นะครับแต่ว่าในชุดโอลิมปิกเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าใครจะต้องคุมทีมโอลิมปิกไปครับให้กับสหราชอาณาจักร นะครับ ก็นี่คือข่าว ฟุตบอล ที่มีอยู่อันนี้เราไป ทั่วยุโรปกันบ้างสเปน นะครับก็เป็นการลงคะแนนเสียงเพื่อหาประธานใหม่ของทีมบาร์เซโลนา นะครับ ก็ คนที่ได้คะแนนสูงสุดตอนนี้น่าจะเป็นโจนลาปอต้านะครับซึ่งก็คือ เอ่ออดีตประธานสโมสรที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อยู่ในชุดทริปเปิลแชมป์กับบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันเก้า นะครับก็ผู้สนับสนุนนี้ให้ชื่อของเขามากที่สุด นะครับ ก็ นี่คือที่บาร์เซโลนาไปคุยกันต่อว่าใครจะเข้ามา ก็เปาโลดิบาล่านั้นนะครับจะพักประมาณสามสัปดาห์หรือน้อยกว่านั้นจะอาการบาดเจ็บหัวเข่านะครับก็เจ็บในเกมชนะซาสโอโลสามประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้ารับการสแกนแล้วก็ มาพูดถึง อาการบาดเจ็บก็จะพลาดเกมกับอินเตอร์มิลานนะครับวันอาทิตย์นี้แล้วก็เกมอิตาเลียนซูเปอร์คัพกับนาโปลีวันที่ยี่สิบมกราคมนะครับคนที่เจ็บเหมือนกันจากเกมนี้เวสตันแมคเคนซี่และเฟเดริโกเคซ่านะครับแต่ว่าทั้งสองคนไม่น่าจะหนัก มาก ไปกันที่ผล ฟุตบอลที่ยังเหลือๆอยู่นะครับลาลิก้านะครับเอลเช่แพ้เกตาเฟ่หนึ่งประตูต่อสามอูเอสกาแพ้เบติสศูนย์ประตูต่อสองที่อิตาลีนะครับสเปเซียชนะซามโดเรียสองประตูต่อหนึ่ง นะครับ ไปกันที่ฟุตบอลในคืนนี้กันบ้างนะครับก็พรีเมียร์ลีกนี่ค่อนเตะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับในช่วง กลางสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นคู่ที่ เลื่อนมานะครับ พรีเมียร์ลีกก็ตีหนึ่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลมองทีม เอ่อทีมทีมเยือนอย่างน้อยก็ไม่แพ้ผมว่าชนะได้ด้วยนะครับเบอร์นลี่กับยูไนเต็ดนะครับแล้วก็วูฟส์กับเอเวอร์ตันตีสามสิบห้าทั้งคู่นะครับก็คิดว่ายูไนเต็ดน่าจะชนะนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่ง ก็วูฟอาจจะ ยันเสมอได้แต่ชนะเลยก็ไม่แปลกใจนะครับแชมเปี้ยนชิพมีลูตันกับควีนสปาร์คบอร์มัธกับมิลวอลตีสองและตีสองสี่สิบห้าตามลำดับนะครับลาลีกามีกราดากับโอซาซูน่าคู่นี้ตีหนึ่งนะครับบองโอซาซูน่าแอตมาดริดกับเซบีย่าตีสามครึ่งเจ้าบ้านยาวๆนะครับ โคปาอิตาเลียมีมิลานโตริโนคู่นี้ตีสองสี่สิบห้าเจ้าบ้านน่าจะชนะไปได้ไม่ยากนักนะครับนี่คือ ฟุตบอลประปรายนะครับ เราไปกันที่ข่าวอื่นๆกันบ้างเดี๋ยวเอาคริกเก็ตก่อนนะครับ เอ่อเกมออสเตรเลียกับอินเดียเมื่อวานนี้อินเดียก็ยันออสเตรเลียอยู่นะครับก็ เอ่อเลยจบ เลยจบเสมอกันไปนะครับก็อินเดียจริงเป้าหมายที่สี่ร้อยเจ็ดนะครับอินเดียตีได้สามร้อยสามสิบสี่ออกห้านะครับดังนั้นจึง เสมอกันนะครับ ก็คือถ้าตีไม่จบก็ในห้าวันคือไม่จบนะก็ เอ่อฮานุมาวิฮารีแล้วก็ ราวีอาชวินนะครับก็มาตี เอ่อการตีแบบป้องกันนะครับแบบว่าเพื่อไม่ให้เสีย wicket มากกว่านี้แล้วก็เอ่อสามารถยันเสมอได้ถ้าคิดว่าชนะไม่ได้แล้วแล้วก็นะครับแล้วก็ก็คือวิฮารีกับแอชวินก็คือตีรวมกันนี่ประมาณสองร้อยแปดสิบ กว่าลูกเกือบสองร้อยเก้าสิบลูกนะครับแล้วก็ยันอยู่นะครับจึงเสมอไปได้ในที่สุดนะครับ ก็นาธานไลออนนี่ก็เอ่อ อยู่ค่อนข้างนาน นะครับก็พยายามแล้วนะครับรวมถึงจอร์จเฮเซลวูดแต่ว่าไม่ใช่วันของมิเชลสตาร์คแพทคัมมินส์คาเมรอนกรีนแบบนั้นครับ ที่จริงๆอินเดียยันได้ด้วยมีสามารถชนะได้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าก็เลือกที่จะกันไว้ดีกว่าครับ ในส่วนของโคลินแมคโดนัลล์นะครับก็เป็นนักคริกเก็ตออสเตรเลียที่เพิ่งเสียชีวิตไปด้วยวัยเก้าสิบสองปีครับ ก็ เล่นให้กับออสเตรเลียในช่วงปลายห้าสิบต้นหกสิบนะครับ ก็เป็นขุมกำลังในยุคตั้งแต่ลินเซ่ฮัสเซตไปจนถึงริชชี่เบนอลผู้จากไปแล้วนะครับเอ่อ เล่นไปทั้งหมดเล่นเกม Test ไปสี่สิบเจ็ดเกมด้วยกัน นะครับก็มีส่วนในการนำทีมไปชนะเวสต์อินดีสปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้าแล้วก็ชนะ The Ashes ชนะอังกฤษปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นะครับ ก็เป็นไม่กี่คนในชุดนั้นนะที่สามารถดวลกับจิมเลเกอร์ได้อยู่นะครับในใน The Ashes ปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหกที่จิมเลเกอร์นี่หยุดไม่อยู่นะครับให้อังกฤษแล้วอังกฤษชนะไปนะครับก็แสดงความเสียใจด้วยเก้าสิบสองปีนะครับโคลินแมคโดนัลล์ นักคริกเก็ตอินเดียวิรัตโคลีนั้นประกาศข่าวว่า ภรรยาเขาคลอดลูกสาวแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็โลกคริกเก็ตก็ไปแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากนะครับ คือทีมคริกเก็ตอินเดียนี่ตอนมี นักคริกเก็ตชายได้มีลูกสาวค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมคริกเก็ตหญิงอินเดียในอนาคตนะครับนั่นค่อยว่าไปอีกทีนึง ในส่วนของ สนุกเกอร์กันบ้างนะครับ The Masters เมื่อวานก็เป็นเกมที่ดีแล้วสำหรับเทพชยาอุ่นหนูนะครับที่แพ้สจวตบิงแฮมไปสี่ต่อหกเฟรมนะครับอีกคู่นึงเป็นชอนเมอร์ฟี่ชนะมาร์ควิลเลียมส์หกต่อสี่เฟรมสกอร์เหมือนกันนะครับ เอ่อวันนี้สองทุ่มนิวโรเบอร์สันจะกับยานปิงเตานะครับแล้วก็ตีสองมาร์คเซลบี้เจอสตีเฟนแม็กควายนะครับ The Masters รอบแรกนะครับวันนี้มีแบดมินตัน Yonex Thailand Open แล้วเดี๋ยว อัปเดตผลกันทุกวันนะครับ ก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เนาะ ที่จะอัปเดตกันเพราะว่าเพิ่งเริ่มวันนี้ ที่ยุโรปนะครับเอ่อรักบี้ชิงแชมป์สโมสรยุโรปไฮเนเก้นคัพแล้วก็ Challenge Cup เลื่อนชั่วคราวนะครับเนื่องจากรัฐบาล ฝรั่งเศสนั้น ไม่อยากให้มีเกมเล่นกันในเดือนนี้นะครับก็เลยเลื่อนทั้งหมดทิ้งดีกว่านะครับ ก็ เอ่อทางสมาทางสมาคมนะครับแจ้งว่าจะพยายามจบฤดูกาลให้ได้นะครับก็จะต้องตั้งตารางกันใหม่อีกทีหนึ่ง ซีริล อเบเตบูนะครับก็ ลาออกจากการเป็น Team Principal นะครับเป็นหัวหน้าทีมของ Renault Formula วันแล้วนะครับก็เขาอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ Renault จบอันดับ ห้า ในตารางผู้สร้างในการแข่งขัน Formula วันนะครับ ก็ทีม Renault ที่เปลี่ยนชื่อเป็น Alpine ในปีนี้นะครับก็จะมีเฟอร์นันโด อลอนโซนะมาร่วมทีมด้วยนะครับอเบเตบูนะบอกว่าเขาขอบคุณทีมที่เชื่อมั่นตัวเขามาอย่างยาวนานในการสร้างทีมใหม่ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ ก็ขอบคุณความร่วมมือทั้งในฝรั่งเศสและในอังกฤษเอง นะครับยังไม่มีคนมาแทนตอนนี้ ทีมอัลไพน์นะครับ เอ่อมีคริกเก็ตซ้ำอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือ ยู เอ อี กับไอร์แลนด์นะครับก็ เกมที่สองควรจะเล่นตั้งแต่วันที่สิบเลื่อนมาวันที่สิบสองแล้วก็ยังไม่ได้เล่นอีกนะครับเนื่องจากประเด็นเรื่องของโคโรนาไวรัสซึ่งปัญหานั้นอยู่ที่ผู้เล่น ยู เอ อี เป็นหลัก นะครับ ก็ไอร์แลนด์จริงๆก็ต้องการจะเล่นแหละเพื่อเตรียมแข่งคริกเก็ตชิงแชมป์โลกรอบคัดเลือกกับอัฟกานิสถานวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้นะครับติดตามต่อไปว่าจะเล่นสักกี่เกม ยู เอ อี กับไอร์แลนด์นะครับ ข่าวฝั่งเอ่อ ยุโรปครับไปข่าวฝั่งอเมริกันกันบ้างนะครับก็เอ่อบิล เบลิเชคนั้นจะ ไม่รับเหรียญ Presidential Medal of Freedom นะครับตามที่เสนอข่าวไปเมื่อวานนี้จากประธานาธิบดีที่จะออกจากตำแหน่งโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็ เอ่อ เขาบอกว่าโค้ชโค้ชนะโค้ชโค้ชเบลิเชคบอกว่าการเป็นคนที่การเป็นคนจริงอะ กับ บุคคลทีมและประเทศชาตินั้นสำคัญกว่ารางวัลส่วนตัว นะครับ ก็แค่นั้นสั้นๆนะครับ ก็เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่แคปิตอลด้วยเมื่อเช้าวันพฤหัสบดี นะครับ ก็เอ่อผู้เล่น Patriots นะครับก็ออกมาขอบคุณบิล เบลิเชคนะครับตอนที่เกิดเหตุการณ์จอร์จฟลอยด์ครับที่เบลิเชคนั้นเปิดพื้นที่ให้ เอ่อ ผู้เล่นเนี่ย ได้ ออกมาทำประโยชน์ให้สังคมได้ออกมาพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับโค้ชเบลิเชคจึงไม่ รับรางวัลครับแต่ผมว่าประธานาธิบดีไบเดนก็ยังก็ยังต้องคิดอยู่ดีนะครับใน อนาคตที่จะขึ้นมา มีความเห็นส่วนตัวนะโอเคเราไปกันที่ ข่าวของ Philadelphia Eagles นั้นประกาศปลดโค้ชโดปีเตอร์สันทิ้งไปแล้วนะครับก็สามปีเนาะหลังจากได้แชมป์ซุปเปอร์โบว์ก็สถิติชนะสี่สิบสองแพ้สามสิบเจ็ดเสมอหนึ่งตลอดห้าฤดูกาลนะครับ Eagles ได้แชมป์ดิวิชั่นสองครั้งนะครับก่อนที่ เอ่อจะถูกปลดไปก็ปีนี้ชนะสี่เกมครึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ไปเพลย์ออฟทั้งหมดสามครั้งจากห้าปีนี้ชนะซูเปอร์โบว์ห้าสิบสองชนะ New England Patriots นะครับแต่ก็ไม่พอนะครับ ก็ดูกันต่อไปคือไม่น่าเชื่อว่าคาร์สันเวนส์อยู่นานกว่าโดพีเตอร์สันนะครับ ในส่วนของ Dallas Cowboys นะครับประกาศ นะครับเชิญอดีตโค้ช แอตแลนตา Falcons แดนควินนะครับมาเป็นหัวหน้าโค้ชทีมรับนะครับก็เอาตำแหน่งลงจากตำแหน่งเฮดโค้ชไปก่อนนะครับแต่ว่าคราวนี้มาทำหน้าที่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่สำหรับแดนควินนะครับแดนควินก็จำได้แล้วก็คือ นำแอตแลนตาไปซูเปอร์โบว์ห้าสิบเอ็ดนะครับส่วนในส่วนในเกมนั้นทุกคนคงทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ข่าวต่อไปเดี๋ยวขอเป็น College Football ก่อนนะครับ คือตอนที่อ่านข่าวนี้เกมยังไม่จบซะทีเดียวนะครับแต่ว่า ผมคาดว่า Alabama Crimson Tide นะครับจะเป็นแชมป์มหาวิทยาลัยประจำปีนี้นะครับเป็นแชมป์สมัยที่หกของโค้ชนิกเซบานกับ Alabama ถ้ารวม แอล เอส ยู ด้วยเขาจะได้แชมป์เป็นครั้งที่เจ็ดในอาชีพแล้ว นะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงคุณภาพเริ่มจากตัวหัวหน้าโค้ชสตาฟแล้วก็ผู้เล่นที่ ศักยภาพที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่แม็กโจนส์นาจีแฮร์ริสเดวอนตาสมิธ อะไรแบบนั้นนะครับที่นำ Alabama Crimson Tide นั้นชนะไปได้ นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าแสดงความยินดีล่วงหน้ากับโค้ชนิกเซบานนะครับผู้ประสบความสำเร็จในอาชีพ อย่างแท้จริง นะครับตำนานสูงสุดของ Alabama Crimson Tide คือคือคือดีกว่าโค้ช พอลไบรอันซะอีกเอาก็จริงนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ไปกันที่ เอ่อในส่วนของ หอเกียรติยศ นะครับ ก็ สมาชิกใหม่ก็เข้ามา ในรุ่นนี้นะครับก็อย่างเช่นของ ยู เอส ซี Carson Palmer นะครับก็เป็นชื่อที่คุ้นกันเป็นอย่างดีใน เอ็น เอฟ แอล และก็อีกคนหนึ่งโค้ชของ Oklahoma Bob Stoops นะครับก็เป็นสองในสิบสามคนที่เข้ามานะครับก็อย่างคนอื่นๆอย่างเช่น Darren Sproles นะครับตอนนั้นเล่นกับ Kansas State นะครับ แล้วก็ โทนี่โรโม นะครับก็เป็น เอ่อนักพากย์ไปแล้วให้กับ ซี บี เอส นะครับคาร์สันพาลเมอร์เองนะครับก็ชนะรางวัลไฮส์แมนเมื่อปี สองพันสอง นะครับแล้วก็เป็น draft อันดับหนึ่งให้กับ Cincinnati Bengals ปี สองพันสาม นะครับ โค้ชสตูปส์นั้นโค้ชโอคลาโฮมาปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึง สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ประเทศ ล่าสุดนะครับในปี สองพัน นะครับแล้วก็ชนะ Big ทเวลฟ ไปถึง สิบ ครั้งเลยทีเดียวในอาชีพ นะครับ ก็เป็นโค้ชโอคลาโฮมาคนที่หกนะครับที่ได้เข้าสู่หอเกียรติยศนะครับในส่วนของสตูปส์เองนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เข้ามาอังเดรทิเปต นะครับก็เป็นสมาชิกชุด มหาวิทยาลัยไอโอวาแชมป์บิ๊กเทนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด อังเดรทิเปตก็คือตำนาน ของ New England Patriots นะครับในยุค แปดสิบ นั้น sack ไปมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งในอาชีพนะครับก็เข้า Hall of Fame ของ Pro Football ไปแล้วมาเข้า Hall of Fame College ด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ ไปดู รายละเอียดล่าสุดนะครับใน บาสเกตบอลกันบ้างนะครับก็มีเกมหลายเกมที่เลื่อนออกไปจากประเด็นเรื่องของโควิด สิบเก้า อันนี้นอกจากไมอามี่กับบอสตันก่อนหน้านี้ นะครับไมอามี่นี่ก็คือไม่มีจิมมี่บัตเลอร์ไม่มีแบมอเดบาโย นะครับเกมที่เลื่อนไปเช่นกัน Dallas Mavericks กับ New Orleans Pelicans นะครับที่เลื่อนออกไปรวมถึง Chicago Bulls กับ Boston Celtics นะครับก็เดี๋ยวจะมีการคุยกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่ในคืนนี้นะครับ ว่าจะเอาอย่างไรต่อดีเพราะ Celtics ก็มีปัญหาเรื่องติดๆกันนะครับ ในส่วนของ College Basketball กันบ้างนะครับก็อันดับของ เอ พี ที่ออกมากอนซากาและเบเลอร์นี่ตอนนี้ก็ยังอยู่ ยี่สิบห้า อันดับแรกที่อันดับหนึ่งและสองอยู่นะครับกอนซากาก็ได้อันดับหนึ่ง หกสิบสาม จาก หกสิบสี่ คนนะครับ Top ห้า ที่เหลือก็มีวิลลาโนวา เท็กซัส และไอโอวานะครับที่อยู่ในตอนนี้เอาแบบสั้นๆเข้าใจได้แล้วกันนะครับ จิปาถะใน เรื่องของไวรัสนะครับก็ทีมฮอกกี้ดัลลัสสตาร์สรองแชมป์เก่าจะฝึกซ้อมตั้งแต่วันนี้นะครับก็สี่วันนะครับหลังจากผู้เล่นหกคนและสตาฟอีกสองคนติดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เอ่อดัลลัสนั้นเลื่อนไปแล้วสามเกมนะครับกับฟลอริดาวันพฤหัสและวันศุกร์ที่นั่นนะครับแล้วก็เอ่อ แทมปาเบย์ในวันอาทิตย์นะครับก่อนที่จะเล่นกับแทมปาเบย์เนี่ยแหละในวันเอ่ออังคารหน้าที่นั่นพุธหน้าที่นี่ในรอบชิง รีแมตช์นะครับ เพราะว่าแทมปาเบย์กับดัลลัสเจอกันเนาะถ้าจำได้ นะครับ ก็เอ่อ Atlanta Hawks อาจจะให้แฟนๆเข้าชมเกมในสนามได้ตั้งแต่ ยี่สิบหก มกราคมนี้นะครับคือเกมก่อนนั้นก็ให้เฉพาะครอบครัวและเพื่อนนะครับที่สามารถเข้าได้คือ ทีมก็หวังนะครับว่าคนจะเข้าได้ตั้งแต่วันมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับวันที่สิบแปดมกราคมแต่ว่าเออ ก็ทำไม่ได้นะครับ คือ Hawks นั้นจะเปิดให้ผู้ชมเข้ามาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับที่สามารถเข้ามาได้นะครับ ทีมบาสเกตบอลของมหาวิทยาลัยเนบราสกาก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เลื่อนจากโควิด สิบเก้า นะครับเนื่องจากมีคนตรวจเป็นบวก นะครับ แล้วก็เอ่อ Buffalo Bills ก็เตรียมจะให้แฟน หกพันเจ็ดร้อย คนเข้าชมเกมใน Divisional นะครับที่จะเจอกับ Baltimore Ravens นะครับ ก็นี่คือรายละเอียด ล่าสุดนะครับอ้อเพิ่มไปนิดนึงโค้ชของบราวน์แล้วก็ผู้เล่นหลายคนนะครับนำโดยโค้ชเควินสเตฟานสกี้น่าจะพร้อมสำหรับเกมเยือนแคนซัสซิตี้นะครับในรอบ Divisional นะครับโอเค ในส่วนของฮอกกี้น้ำแข็งเองนะครับก็ ในช่อง เอ็น บี ซี นะช่องที่ถ่ายในสหรัฐเปลี่ยนนักพากย์เอาไมค์แบ็บค็อกมาแทนไมค์มิลบิลลี่ นะครับ เอ่อก็คือมิลบิลลี่นะออกมาแสดงความเห็นว่าผู้เล่นควรจะใส่ใจใน เอ่อนโยบายของโคโรนาไวรัสนะครับใน bubble เนี่ย เอ่อเพราะว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนมารบกวน การ ทำลายสมาธิแบบนั้นก็เลยโดนปลดทิ้งไปนะครับก็ไมค์แบ็บค็อกนะครับก็เคยคุม ดัลลัสเอ้ยขอโทษไม่ใช่ดัลลัส Detroit Red Wings แล้วก็ Toronto Maple Leafs นะครับก็เป็นโค้ชมาสิบเฮดโค้ชมาสิบเจ็ดฤดูกาล นะครับ ก็ ปัญหาก็คือ แท็กติกบางอันของโค้ชเนี่ยมันไปทำร้ายสภาพจิตใจของผู้เล่น Maple Leafs นะครับก็เลยสุดท้ายก็โดนปลดออกมาแบ็บค็อกได้แชมป์ไปครั้งหนึ่งกับ Red Wings ปี สองพันแปด นะครับ ก็เอ่อ นี่คือข่าวทั้งหมดของวันนี้นะครับติดตามในส่วนของ พรีเมียร์ลีกเป็นหลัก นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดคุยในเรื่องของ College Football รอบชิงซ้ำอีกรอบนึงหลังจากอลาบามาน่าจะได้แชมป์ไปแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดของข่าวในวันนี้สวัสดีครับ